แน่นอนครับต่อไปนี้คือสคริปต์สำหรับวิดีโอรีวิว YouTube ความยาวประมาณ 1,600 คำสำหรับแทรกเตอร์รุ่นยอดนิยม 2026 John Deere 5055E ครอบคลุมทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะระบบไฮดรอลิกความสามารถการทำงานและราคาจำหน่ายไม่มีหัวข้อไม่มีชื่อช่องและไม่มีฉากพร้อมสำหรับใช้ภาคหรือบรรยายวิดีโอได้ทันที วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในแทรกเตอร์ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในระดับโลก และเป็นที่นิยมมากในกลุ่มเกษตรกรระดับมืออาชีพ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการแทรกเตอร์อเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ทั้งในไร่สวนและฟาร์มขนาดกลางถึงใหญ่นี่คือ 2026 John Deere 5055E แทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากตระกูล 5E ที่รวมเทคโนโลยีความแกร่งและความสะดวกสบายไว้ในเครื่องจักรเกษตรเพียงคันเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ John Deere 5055E รุ่นปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของจอห์นเดียร์อย่างครบถ้วนด้วยโทนสีเขียวเหลืองที่บ่งบอกความเป็นตำนาน กระจังหน้าแบบใหม่ทรงสี่เหลี่ยมแนวตั้ง มีไฟหน้าเลดแบบคู่ทรงสปอร์ตพร้อมไฟทำงานบนหลังคาเพิ่มความสว่างรอบตัวในเวลากลางคืน ฝากระโปรงหน้าทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา เปิดปิดด้วยระบบโช้คแก๊สเพื่อง่ายต่อการตรวจเช็คเครื่องยนต์ล้อหน้าและล้อหลังมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้วิ่งบนพื้นที่ขรุขระได้ดีขึ้น โดยล้อหน้าขนาด 7.50-16 และล้อหลัง 16.9-28 พร้อมยางเรเดียลสำหรับงานเกษตรโดยเฉพาะ บังโคลนทั้งหน้าและหลังทำจากเหล็กหนาเคลือบกันสนิม โครงสร้างช่วงล่างแบบแชสซีเหล็กเต็มเฟรม แข็งแรงทนทานต่อแรงสั่นสะเทือน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่รองรับแรงกระแทกและช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นคง ภายในห้องโดยสารของรุ่น 2026 ได้รับการปรับปรุงให้มีความสบายมากขึ้น เบาะนั่งคนขับเป็นแบบ Mechanical Suspension ปรับเลื่อนหน้าหลังได้พร้อมโช้คดูดแรงกระแทกช่วยลดความเหนื่อยล้าเมื่อใช้งานต่อเนื่องหลายชั่วโมง แพลตฟอร์มพื้นเรียบพร้อมแผ่นยางกันสะเทือนช่วยลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนเข้าสู่ห้องโดยสาร พวงมาลัยแบบ Power Steering หมุนได้ลื่นและแม่นยำสามารถปรับระดับความสูงได้เพื่อให้เหมาะกับท่าทางของผู้ใช้งาน มีคันโยกควบคุมต่างๆติดตั้งอยู่ทั้งซ้ายและขวาของเบาะคนขับ ใช้งานง่ายคันเกียร์ควบคุมทิศทางแบบ Sync Shuttle ทำให้เปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังได้รวดเร็วโดยไม่ต้องหยุดรถ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลและอนาล็อกผสม แสดงรอบเครื่องยนต์ความเร็วชั่วโมงการทำงานระดับน้ำมันและอุณหภูมิของหม้อน้ำอย่างชัดเจน มีไฟเตือนเมื่อระบบต่างๆมีปัญหาช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สถานะของแทรกเตอร์ตลอดเวลา มาดูหัวใจของแทรกเตอร์คันนี้กันบ้าง John Deere 5055E ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบขนาด 2.9 ลิตรที่ผ่านมาตรฐาน Tier 4 Final ให้กำลังสูงสุดที่ 55 แรงม้าที่ 2,300 รอบต่อนาทีระบบฉีดน้ำมันแบบ High Pressure Common Rail พร้อม Turbo Intercooler ช่วยให้แรงบิดมาเต็มตั้งแต่รอบต่ำ ใช้งานลากเครื่องจักรหนักๆได้อย่างสบาย ถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง 68 ลิตรช่วยให้ใช้งานได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมบ่อย ระบบระบายความร้อนแบบหม้อน้ำขนาดใหญ่ มีพัดลมควบคุมอัตโนมัติช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้แม้ในสภาพอากาศร้อนจัด ระบบส่งกำลังของ 5055E เป็นแบบเกียร์ธรรมดา 9 เดินหน้า 3 ถอยหลังพร้อมเกียร์ reverser สำหรับเปลี่ยนทิศทางทันทีโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ทำให้เหมาะสำหรับงานที่ต้องเปลี่ยนทิศบ่อย เช่นงานขนส่งงานยกไม้หรืองานพ่วงเทรลเลอร์ในฟาร์ม เพลาขับอุปกรณ์ PTO ด้านหลังเป็นแบบ Independent PTO 540 รอบต่อนาทีพร้อมคลัตช์แยกอิสระกดเปิดปิดได้ง่าย ไม่ต้องดับเครื่อง ช่วยต่อพ่วงอุปกรณ์ได้สะดวกทั้งเครื่องพ่นยา เครื่องตัดหญ้าเครื่องหว่านปุ๋ยหรือเครื่องสูบน้ำ ระบบไฮดรอลิกของแทรกเตอร์รุ่นนี้รองรับแรงยกได้สูงสุด 1,800 กิโลกรัมที่จุดยึด 3 จุดสามารถต่อพ่วงกับอุปกรณ์ขนาดใหญ่หรือหลายชิ้นพร้อมกันได้ มีคันควบคุมไฮดรอลิกแบบ Position Control และ Draft Control ที่ช่วยให้ควบคุมระดับความลึกของผานหรือหัวไถได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีวาล์วไฮดรอลิกเสริมด้านหลัง 2 ช่อง Dual Remote SCV รองรับการใช้งานอุปกรณ์เสริมอย่างกระบอกยก หรืออุปกรณ์ระบบพ่วงใช้งานได้หลากหลายสไตล์มากกว่ารุ่นพื้นฐาน ระบบเบรกเป็นแบบ Oil Immersed Disc Brake หรือเบรกจานเปียกในน้ำมันซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบเบรก และให้ความนุ่มนวลในการเบรกในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเมื่อลากอุปกรณ์หนักหรือลงเนิน ความสามารถในการเลี้ยวก็ยอดเยี่ยม ล้อหน้าหมุนได้มากถึง 55 องศาทำให้รัศมีวงเลี้ยวแคบเพียง 3.2 เมตร เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่จำกัด เช่นสวนผลไม้ แปลงผักหรือเลี้ยวกลับแถวในพื้นที่แคบ อีกจุดเด่นของ 5055E คือความประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับแทรกเตอร์ระดับเดียวกันจอห์นเดียร์ออกแบบระบบจ่ายน้ำมันให้คุ้มค่าที่สุด ลดต้นทุนการใช้งานในระยะยาวมีระบบ Eco Mode ลดรอบเครื่องอัตโนมัติเมื่อไม่ใช้งานหนัก ช่วยประหยัดพลังงานโดยไม่เสียประสิทธิภาพ เรื่องการบำรุงรักษาก็ไม่ยุ่งยาก ฟิลเตอร์ต่างๆ ถูกออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย ทั้งไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ และระบบไฮดรอลิก รวมถึงมีสัญญาณเตือนเมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนถ่าย ราคาจำหน่ายของจอห์นเดียร์ 5055E รุ่นปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 920,000 ถึง 1,50,000 บาทแล้วแต่การติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นชุดโรตารี่ผานพรวนคูโบต้าโรยเมล็ดระบบควบคุมอัตโนมัติ GPS หรือห้องโดยสารแบบมีหลังคาครบชุด จอห์นเดียร์ยังมีโปรแกรมรับประกันตัวรถ 3 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงพร้อมบริการหลังการขายถึงพื้นที่จริง มีศูนย์บริการและทีมช่างเทคนิคทั่วประเทศ พร้อมจัดอะไหล่แท้ครบวงจรภายใน 24 ชั่วโมง สรุปแล้วจอห์นเดียร์ 5055E ปี 2026 คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเกษตรกรที่ต้องการแทรกเตอร์แรง ทนทันสมัยพร้อมเทคโนโลยีเพื่อการใช้งานหนักต่อเนื่อง มันสามารถตอบโจทย์ทั้งงานไถลากพ่วงพรวนดินดูดน้ำพ่นยาไปจนถึงงานในสวนหรือฟาร์มอุตสาหกรรมขนาดกลางถึงใหญ่ ทั้งหมดนี้คือความครบเครื่องของแทรกเตอร์จากแบรนด์ที่เกษตรกรทั่วโลกให้ความไว้วางใจมากที่สุดจอห์นเดียร์ 5055E ไม่ใช่แค่เครื่องจักรเกษตรทั่วไป แต่มันคือเพื่อนร่วมงานที่คุณไว้ใจได้ทุกฤดูทุกไร่ทุกแปลง หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือแยกสคริปต์ออกเป็นฉากๆเพื่อใช้กับวิดีโอระดับมืออาชีพ ก็สามารถแจ้งผมได้เลยครับผมยินดีจัดให้ครบตามต้องการ